สวัสดีครับ ผมนายตรีเนตร จันทร์ผ่องแผ้ว รหัสนักศึกษา 1162104102107 สมาชิกกลุ่ม sloth นะครับ จะมา present การทดลอง lab 7.1 นะครับ ก็จากโจทย์การทดลองนะครับ 7.1 EEPROM Read and Write นะครับ ก็อันนี้เป็นตารางโปรแกรมโค้ดที่เราจะใช้ใน lab นี้นะครับ เราจะในการทดลองนี้เราจะใช้เพียงแค่ ตัวบอร์ด Arduino Uno อย่างเดียวนะครับ อย่างเดียว lab 7.1 เราก็มาดูที่เราใช้ Tinkercad นะครับ ในการ Simulation นะครับ ก็ทำการดึงบอร์ด Arduino Uno ออกมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดตามตารางนะครับ เพื่อทดลองรันดูครับ นี่ก็ทำการ Simulation ดูนะครับ โอเค ก็จะได้ผลลัพธ์มาตามนี้นะครับ ก็จากข้อคำถามนะครับ ข้อคำถามที่ 7.1 มีการแสดงผลค่าที่เก็บอยู่ใน EEPROM ออกที่ Serial Monitor กี่ข้อมูลนะครับคำตอบก็คือ 255 นะครับ จาก 255 แล้วก็ทราบได้จากบรรทัดที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือบรรทัดที่ 5 นะครับ บรรทัดนี้ แล้วก็มีการแสดงข้อมูลจำนวนกี่แถวนะครับ ก็คือ 20 แถว ลองนับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ๋อ13 แถวนะครับ อันนี้ผิด แล้วก็ มีจำนวนแถวละ 20 ข้อมูลนะครับ ต่อมาเป็น Challenge นะครับ 7.1 ก็ทดลองปรับปรุงโปรแกรมเพื่อ เปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลเป็น 16 บรรทัด บรรทัดละ 16 ข้อมูลนะครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้ Stop Simulation ก่อน บรรทัดที่ 6 นะครับ เป็น 16 ตรงนี้ก็เปลี่ยนให้เป็น 256 นะครับ เพื่อจำนวนข้อมูลจะได้เท่ากัน แล้วก็ลอง Simulation อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ได้ข้อมูล 16 ตัวนะครับ ต่อบรรทัด 16 ข้อมูลต่อบรรทัดนะครับ แล้วก็แถวละ 16 เอ้ย มีแถวทั้งหมด 16 แถวนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แถวนะครับ แล้วก็เราลองปรับปรุงโปรแกรมเพื่อแสดงผลข้อมูลทั้งหมดแถวละ 20 ข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ครับ เป็นให้ตัวเลขเป็น 20 ก็ลอง simulation ดู อันนี้ข้อมูลก็จะมี 20 ข้อมูลนะครับ ต่อ 1 แถว ต่อมานะครับ เปลี่ยนข้อมูลใน address number นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มมาในบรรทัดส่วนของคำสั่ง EEPROM ไว้นะครับ ให้ ก็จะให้เขียนข้อมูลที่ address ที่ 11 นะครับ ข้อมูลที่จะแก้ไขก็คือให้ใส่เป็น 55 55 นี้เป็นเลขฐาน 10 นะครับ แต่พอ simulation มาก็จะเป็นเลขฐาน 16 ก็คือ 37 นะครับ ก็ลอง test ดูครับ ก็จะเห็นว่า address ที่ 11 เนี่ย จะเปลี่ยนข้อมูลจาก FF นะครับ เป็น 37 แล้ว 0 1 2 3 4 5 6 10 11 นะครับ 11 ก็ขอจบการนำเสนอ lab 7.1 เพียงเท่านี้ครับ